สวัสดีครับ วันนี้มากินไข่ ไข่เขาเรียกไข่อะไร
ไข่ดาว
ไข่ดาวครับ
หนูจะกินไข่ดาว
ไข่ดาวนี่ สามสิบฟองครับ แล้วแบ่งให้ออแกน
มันมีประโยชน์ไข่
อันนี้อันนี้งามเพราะว่าเฮ็ด
ประโยชน์เนี่ยไข่มันไข่มันมีประโยชน์
ตักเอา แล้วของกับผม ใส่พริกไทยครับ
อืมอร่อย ไม่ชอบกินนี้มาก
รู้ใส่อะไร นี่ครับ
เพราะว่าไม่ เพราะว่าใส่แต่น้ำไม่ต้องใส่เยอะ มันจะเค็ม
ใส่ไหม พอไหม
พอแล้วเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวจะเค็มเกิน
เอาขอเพิ่มใส่ นี่ครับ สามสิบหน่วยครับ สีไหน
อร่อย เยี่ยมมาก
กินอันนี้ กินน้ำนี่
ผับใส่เลยนะครับ
งัดเขาว่าเบิด
ใส่ไปแล้ว นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ครับพี่น้องแซ่บ สามสิบหน่วยครับ
ใส่นี่อีก
แต่วันนี้มักกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ แล้วสีเฮ็ด จากสามสิบเป็นหกสิบครับวันนี้
ถ้าอะไรหลอดถ้าถ้าอะไรหอดเบ้ง อะไร คือไข่กบ
แล้วจะ คนเบิ่งได้ สามหมื่นเสียเป็นหกสิบฟองครับบัดนี้
ตอนพ่อ
ใช่
ใส่นั่นอีก
โอ้
มาแล้ว
เดี๋ยวใส่ครับ
เค็มมาก กด
<laughs> อุ้ยนี่ เราต้องใส่พริกไทยพริกไทยแท้ครับ เรื่องสีหอม ครับต่อครับ อันนี้ที่กินไปจังหน่อยนะครับ ยังในค้าหนอกอยู่
อันนี้ก็แอร์เฮ็ดเด้
อ่าอะไร ใส่ออกมาครับ เดี๋ยวลองมาใส่ครับลองมาใส่ พริกไทยป่ะเนี่ยเป็นไง อืม แบบเรา
เป็นยังไง
ยัง อืม <laughs> นี่ว่ามามาผมเป็นลูกเนี่ย
ร้อนเหรอลูก
พอแล้วมันจะถือผมมันแล้ว นี่นี่ยางอยู่นี่
ไม่ใช่ แม่ง่วง บอกพวกแบบนี้คือเดินไป อยู่ตรงไหน
นี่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  นี่ยางนี่นี่นี่
ไม่ได้อยาก
เออมาเด็ก
ไม่ได้ไหน
ทำลายไปแล้ว พอทำลายไปแล้วสี่ มียังเท่าไหร่
มาวางไว้ตรงนี้ก็ได้มันกิดกะ
มาแกทำลายไปแล้วหนึ่ง
ตายใครคือคนปริศนา หัวเปียกเลยร้อนเหรอ
เรากินนี้อ่ะ
ให้พอให้ให้พอให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเสีย
ตั้งแต่ว่ากินแต่ไข่ยังไม่กินเขาก็ลดความอ้วนเลยกินแต่ทอดไข่ทุกมื้อไหมไม่ต้องกินข้าว
บ่ได้ไข่ต้ม
ไข่ทอด
เอออย่าเถียงกัน
ไข่ต้ม
ทอดแบบไร้น้ำมันไหมเคยเห็นไหม
ไข่มัน
น้ำมันคีโตไหม
ไข่มันมีไข่มันมีประโยชน์
ไปเอาข้าวเหนียวกันเด้อ
คนหิวเขาวะแล้วแม่ไปให้
แต่ใส่เหียงไม่ต้องเอาหรอก
เอา
กินให้มันเบิดนี่
อยากจำเขาเนาะ
จะยักจำเขา
โอ้
อือหือไม่มีไม่มีแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ไง ก็เจาะดิ
น่าจะกินแบบนี้เลย
เออเอาเลย
ไม่ต้องใส่น้ำด้วยเพราะว่ามันเค็ม
พูดวะ
อืม ใส่ตัวนั่นนะ
ตอนพ่อใส่น้ำอีก ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่นิดเดียวเองพอแล้ว
อืม สามสิบน้อยพี่น้องเลย
เหงือกแอมเป็นแพ้ไหม
โอ้ยยังน้ำไม่ถึง โอ้ย
เอา อ่ะขยับมาแล้ว อ่า จะหน่วยแล้ว
เออ
แต่สอง เอาแกสอง แล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อไหม ลุย คลิปนี้ยาวๆเลยครับ ใครทุกคนเลยไปก่อนกันมาเนี่ย นี่คือคนโทษฐานตรงไหน
อันนี้มันเหมือนขี้ดินเลย
อ่ะเขาเรียกพริกไทยลูกพริกไทยป่น
ที่ไทยละเอียดเลย
อืม เดี๋ยวใส่แต่พริกไทยเบิ่งครับวันนี้ ไม่เป็นไร สมัครคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ให้นานทั่วพร้อม
กด กดไลค์กดแชร์ให้น้องน้อยเนอะ
อืม
ให้น้องน้อยด้วยเหรอไหนน้องน้อยแม่เห็นแต่น้องใหญ่
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะกดไลค์ต้องที่ต้องที่ด้วยค่ะ
หกหน่วย
ข้าวเลยข้าวใคร
เดี๋ยวเบอร์สิบหน่วยเท่านี้ มา
อร่อยมาก
อืม
อันนี้ประโยชน์
อืม อืม
สุดยอด
แน่นขึ้นมาตีปีแล้ววะ
นี่มันอยู่หอดพี่เหรอนี่นี่มันหอด
ๆเนี่ย พริกไทย
โอ้อิ่มง่าย
ก็คือจัง ไข่ลวกเดี๋ยวคลิปหน้าเทสไข่ลวกเบิ้งครับ คลิปหน้า
จากนั้นมันก็มาหอดคอม
กินข้าวไม่ได้แล้วนี่ สงสัย
ก้นไปก่อนใคร
<laughs> สามสิบหน่วยครับโอ้มาหน่อยเลยนี่สามสิบหน่วยทอดออกมาเนี่ยมันหลาย เดี๋ยวเบิ่งในแผงยังหน่อยเองดิ ห้ามเช็ดนี่ไงลูก
ในโทรศัพท์
อ่า เอามาเอามาอีกในที่ถูก
เอาทิชชู่เหรอ
เช็ดปากด้วย อ่า สงสัยจะได้อาบน้ำใหม่นะนี่
ได้อาบไม่แน่ๆล่ะจะข้าวใครปะเนี่ย
ฉันว่าคุณคงจะได้อาบน้ำใหม่นะเพราะว่า คุณนอนที่นอนใหม่นะวันนี้
โทรศัพท์เพิ่งไหน
เนี่ยเลยอยู่ ชาร์จแบตอยู่
กินก่อนเลย
หืมน้ำตาจะไหล
โอ้ยคันคอ
เดี๋ยวจะหงายหลังนะนี่ตึมเลยนะนี่ คนอะไรใหญ่ๆนี่ ก้นก็ใหญ่ๆตูดก็ใหญ่ๆ
ส่วนกับตูดมันก็คือกัน
เดี๋ยวพักโยกกันพี่น้องเอ้ย ไปว่าอะไรได้นี่
มีแต่โควิด ไปยังไม่มีแต่โควิด
อือเอีย
อืมนะ
แก้วข้าวแต่ไข่
กินโลดมีแต่ไข่
เราต้องไปล้าง ก่อน ไป
โอ้ตก
ก็เหมือนว่าพอบ่เรียนเด้ อันนะ
พอไปเรียน รู้สึกว่า ดูดิ
พอมาคุ้มคอ
เก็ดหน่วยแล้วน้องของพ่อ
กินกินไข่มีประโยชน์
อย่าเช็ดใส่ตัวเองลูก
ข้าวมันเป็นเอีย
ต้องกินผักจะได้มีประโยชน์
ไข่ก็มีประโยชน์เหมือนกันลูก คอเลสเตอรอลสูง
แล้วก็กินผักกินแอปเปิ้ลกิน
แน่แน่แน่อย่าไปจับหน้าโอ้ย
อาบน้ำใหม่
อย่าหน้าใหม่เหมือนเดิม
อืม
อะไรเอาไปใส่อะไรที่นี่ ใส่ขยะดิ เดี๋ยวนะพี่น้อง
อื้อ ข้าวใคร
ไม่โดน กินแล้วไม่เก่งกิน
พอแล้วอ่ะ พอสู้ เดี๋ยวใส่กินดีใส่อีกหน่อย
คอยมาสู้สู้กันว่าสู้ไหนกันว่าสู้สู้กันว่าสู้ไหนกันว่าสู้สู้ กิน
พ่อชื่ออะไรอ่ะพ่อ
พ่อนาย
อืม
อืมคือเราคือเราไม่หูจะคือพ่อ
พ่อนาย
แม่ชื่ออะไร
เดี๋ยวครับลุย
ป้าหนิง
ป้าหนิง
<laughs> แม่หนิงแม่หนิง
ป้าหนิง
ไหนครับ
แม่หนิง
ลุย
พี่เอชื่อก็ชื่อพี่เอ พี่เอบอกว่า
อืม
อืมจอ แม่เจนนะดูดูดู เออ เพื่อน
พูดอะไรเนี่ย
แม่พูดอะไร
เอ้ยมา
แม็กบอก
ไป มินมาว่ะ
พูดอะไร
มันประมาณละเห็น ไอ้ไหม
พี่ใหม่
โอ้
หยัง หยัง
มูแอบมูแอบเบิ่งคลิปพ่อ
กินเผาอยู่
เออ
แอบมันเบิ่งคลิปพ่อ เวลามันมา
เผาอยู่ เดี๋ยวจะให้ทุก
ติด ติดไม่ได้
พ่อลากออกค่ะ
ติดโอ๊ย ไม่ได้
อะไรพุงติด
พุ่งติดแล้ว
ระวังผู้ใดมาก
พี่มาแล้วแม่
จ้า
ผู้ใดมา
พี่ไหม
แฟนคลับเหรอ
เป็นขับนั่นแหละ
จอยผู้ใดคือจอย
โอ้จอย
นี่ เห็นไหม
มาอย่าง
เอาไม่เห็นคนพ่อเลยอ่ะเห็นแต่พี่เอ เห็นแต่พี่เอ
โอ้ย แน่นครับสงสัยได้ไปกวนไข่ครับ
คนไทย
ใครชนะ
ไข่สนะ
ใครชนะ
มันมันกินว่าอะไรก็ยังไข่ลวกครับไข่ลวกนี่
ใครชนะถูกแพ้ไปขี้แดก
โอ้ไข่หลวงมันกรอบหมดเนาะ
อ่า
ใครชนะถึงจะได้ขอหนึ่ง
อันนี้ถึงมัน ผมลองกินเบิ่งกันสิ
มาแล้ว เราชนะ
อันนี้ถึงมันเลี่ยนกับน้ำมันครับ <laughs> น้องแห่เลยน้องแห่จังหน่อย ผมกับว่าแปด เก่าฟองครับ
เอ๊ะได้สองหน่วยนี่มันขึ้นฮอดพี่พี่
อืม ว่าไงเดี๋ยวจับกันเลยมานั่งก่อนลูกมานั่งก่อนให้แม่ดู
น้องเกิด ทำไม
ระวังตีกล้อง
เวลา
จิ๊บ พากันอ่อนทัวอะไรอย่างนี้
เดี๋ยว โอ้ยมันเปลี่ยนกันยังไงเนาะบัดนี้ สุดยอดดีๆครับได้ซ้ำนี่ได้สูงสุดคือแปดหน่วยครับ สูงสุดคือแปดหน่วย น้องน้องแอร์ครับออแกนนี้ได้คนละสองหน่วย
บ่ละ
ก็เลย มันแน่นครับแน่นท้องมาคักเลยพี่น้อง
คุณพ่อ เนี่ยเขาบ่ได้นี้เนี่ยเนี่ย
เออ
บ่ได้สองเลย
แล้วเทนานะ แล้วเทนา ถ้ายอดวิวหลายๆเดี๋ยวผมเซ็ต เป็นไข่ลวกครับอันนี้เป็นไข่ลวกไข่ลวกพี่น้องเป็นไข่ลวกเอา ไข่ลวก อันนี้มันเลี่ยน มันเลี่ยนแต่ว่าก็แซ่บอยู่ได้สูงสุดคือแปดฟองของผมนะแปดฟองรวมกันสิบสองฟองครับ ลองเปิด
พอแล้วอีกแล้ว
ครับถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นายออนทัวร์ครับผม กับครอบครัวครับ
ก็แล้วก็กิน
ผู้ใดกดไลค์กดแชร์
กินอะไร
กดติดตามผู้นั้นเป็นสปอนเซอร์ให้นายออนทัวร์ครับ มีเอียก็เขาเอิ้นให้มีแรง เอียก็ให้เฮ็
ก็กิน
เฮ็ดคลิป
ดคลิปต่อ
เลย
ต่อไป
ไปครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย